หากนึกถึงฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อคดีฆาตกรรมเหยื่ออย่างโหดร้ายทารุณเกินกว่าจะเรียกพวกเขาเหล่านั้นว่าเป็นมนุษย์ได้หลายๆคนก็คงนึกภาพแต่ฆาตกรต่อเนื่องในฝั่งอเมริกาและยุโรปแต่รู้ไหมครับฆาตกรต่อเนื่องในฝั่งเอเชียก็ก่อคดีสยองไม่แพ้ฝั่งตะวันตกเลย วันนี้จะพาไปรู้จัก8เดนมนุษย์ฆาตกรต่อเนื่องในฝั่งเอเชียที่เป็นฝันร้ายของหลายๆคน ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแก่ช่องเราด้วยนะครับ ทากาฮิโร่ ชิไรชิฆาตกรทวิตเตอร์ นายทากาฮิโร่ ชิไรชิผู้ก่อคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญในญี่ปุ่นเจ้าของฉายาฆาตกรทวิตเตอร์ ที่สังหารเหยื่อ9รายภายในเวลา2เดือนระหว่างเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมปี 2017 โดยใช้ทวิตเตอร์เป็นช่องทางในการหาเหยื่อโดยได้โพสต์หาเหยื่อสาวที่มีความคิดอยากฆ่าตัวตาย โดยนัดพบเหยื่อที่ห้องพักของเขาเองเขาอ้างว่าสามารถช่วยเหยื่อให้ตายโดยไม่เจ็บปวดและทรมานได้และบางกรณีเขาอ้างว่าจะฆ่าตัวตายไปพร้อมกับเหยื่อด้วยเขาสังหารเหยื่อด้วยการบิดลากคอเหยื่อและหั่นร่างของศพเหยื่อซึ่งเป็นผู้หญิง8คนและผู้ชายอีก1คนอายุ 15-26 ปี ตุลาคมปี 2017 ชิไรชิถูกจับกุมทนายความของนายชิไรชิชี้ว่าลูกความของเขามีความผิดในข้อหาที่มีโทษเบากว่านั้นนั่นก็คือการฆ่าโดยได้รับความยินยอมโดยอ้างว่าเหยื่อของเขาได้รับอนุญาตให้นายชิไรชิปลดชีวิตของเขา แต่ทว่าในเวลาต่อมานายชิไรชิให้การขัดแย้งกับทีมทนายของเขาโดยระบุว่าเขาลงมือฆ่าเหยื่อโดยที่เหยื่อไม่ยินยอม 15 ธันวาคม ปี 2020 ศาลญี่ปุ่นมีคำพิพากษาให้ประหารชีวิตนายชิไรชิ ชิซาโกะ คาเคหิแม่ไม้ดำแห่งเกียวโต ชิซาโกะ คาเคหิมีความผิดในฐานฆาตกรรมชายอย่างน้อย7ราย ในระหว่างปี 1994 ถึงปี 2013 โดยชายทั้ง7รายเป็นสามีและคู่เดทของเธอ เหยื่อทั้งหมดที่เธอลงมือฆ่านั้นเพื่อหวังผลเงินประกันชีวิตที่มากถึง7ล้านเหรียญสหรัฐ โดยจะฆ่าเหยื่อด้วยการวางยาไซยาไนด์ให้เหยื่อกิน ชิซาโกะ คาเคหิถูกจับกุมเมื่อปี 2014 และถูกตัดสินโทษประหารชีวิต แจ็คเดอะริปเปอร์เมืองจีน เกาเฉินหยงหรือฉายาแจ็คเดอะริปเปอร์เมืองจีน เขาก่อคดีฆ่าข่มขืนผู้หญิงและเด็กกว่า 11 คนในระหว่างปี 1988 ถึงปี 2002 โดยก่อเหตุในบ้านพักของเหยื่อในป่ายหยินมณฑลกันชูเมืองเป๋าถูและเขตปกครองตัวเองมองโกเลียนายโดยการตัดหน้าอกตัดหูตัดช่องคลอดและตัดมือออกโดยเหยื่อของเขาที่อายุน้อยที่สุดเพียง8ปีเท่านั้น 26 สิงหาคม ปี 2006 เขาถูกจับหลังจากถูกจับเขาพยายามที่จะฆ่าตัวตายแต่ก็ไม่สำเร็จเขาถูกตัดสินโทษประหารชีวิตในวันที่ 30 มีนาคม ปี 2018 ด้วยฐานความผิดลักทรัพย์ข่มขืนกระทำชำเราฆาตกรรมและทำร้ายศพ 3 มกราคม ปี 2019 เขาถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าซึ่งขณะนั้นเขาอายุได้ 52 ปี ปิดชีวิตฆาตกรต่อเนื่องแจ็คเดอะริปเปอร์แห่งเมืองจีน มลิกาเคดีเคมพัมมา มลิกาเคดีเคมพัมมาหรือฉายาว่าชยนายมลิกา เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวอินเดียที่สังหารเหยื่อ6รายก่อคดีระหว่างปี 1999 ถึงปี 2007 โดยเธอจะสังหารเหยื่อด้วยยาพิษไซยาไนด์เธอจะตีสนิทกับเหยื่อที่มาบำเพ็ญธรรมในวัดจากนั้นมลิกาก็เอาน้ำให้เหยื่อดื่มโดยอ้างว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเธอแอบใส่ยาไซยาไนด์ไว้ในน้ำเธอลงมือกับเหยื่อรายแรกในปี 1999 และอีก6รายใน8ปีต่อมา และอีก5รายที่เธอสังหารติดๆกันในเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมปี 2007 มลิกาถูกจับได้ในขณะที่พยายามเอาอัญมณีของเหยื่อไปขายมลิกาถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิต คิโยทากะคาสุตะปีศาจร้ายที่สยองขวัญที่สุดในญี่ปุ่น คิโยทากะคาสุตะ คือฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดที่ได้รับฉายาว่าปีศาจร้ายที่สยองขวัญที่สุดในญี่ปุ่นเขาก่อเหตุช่วงระหว่างปี 1970 ถึง 1980 เหยื่อของเขาเป็นสาวนั่งดริ้งในร้านคาราโอเกะ เขาก่อคดีข่มขืนและรัดคอเหยื่อรวมทั้งปล้นทรัพย์เหยื่ออีกทั้งก่อเหตุอุกอาจทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจขโมยปืนหลวงและยิงคนโดยสามารถลอยนวลได้ถึง 11 ปีมกราคมปี 1983 คาสุตะถูกจับขณะที่ก่อเหตุจี้เงินในขณะนั้นพลเมืองดีจำนวนมากมาเห็นเหตุการณ์เขาจึงวิ่งเข้าไปช่วยและจับกุมตัวเขาก่อนที่จะแจ้งให้ตำรวจมารับตัวเขาสารภาพว่าสังหารเหยื่อไปมากกว่า 22 คนแต่ตำรวจสามารถตั้งข้อหาฆาตกรรมเพียง 8 คนเท่านั้น 30 พฤศจิกายน ปี 2000 คาสิตะถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ ฆาตกรหมอผีแห่งอินโดนีเซีย สุรจิตคือฆาตกรต่อเนื่องหมอผีแห่งอินโดนีเซีย เขาก่อเหตุระหว่างปี 1986 ถึง 1997 สุรจิตเอาความศรัทธาของหญิงสาวมาเป็นเครื่องมือฆาตกรรมเหยื่อเพื่อบรรลุความเชื่อของตัวเองโดยเขาฝันว่าพ่อที่ตายไปแล้วเข้าฝันเขาพ่อบอกกับเขาว่าต้องหันมาทำอาชีพหมอผีจะได้มีอายุยืนยาวที่สำคัญต้องทำการดื่มน้ำลายสาวที่ตายไปแล้วจำนวนทั้งหมด 70 คนไม่ขาดไม่เกินจากนั้นเขาก็ตั้งสำนักหมอผีและลวงเหยื่อมาฆ่าและดื่มน้ำลายเหยื่อปี 1997 สุรจิตถูกจับกุมเขาสารภาพว่าลงมือฆ่าหญิงไปกว่า 42 คนและเขาก็ไม่ได้เสียใจกับการฆ่าหญิงเหล่านั้นแต่อย่างใดแต่น่าเสียดายที่เขายังฆ่าไม่ถึง 70 คนวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 2008 ถูกสั่งประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า จาเวด อิกบัน จาเวด อิกบันเป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวปากีสถาน ก่อคดีในช่วงปี 1985 ถึง 1990 เขาฆ่าเหยื่ออย่างสยองทั้งการหั่นศพฆ่ารัดคอเหยื่อ พร้อมกับส่งจดหมายสารภาพผิดไปยังตำรวจและหนังสือพิมพ์โดยในจดหมายนั้นเขาได้บรรยายอย่างละเอียดเกี่ยวกับวิธีการฆ่าเด็กทั้งหมด 100 รายเหยื่อของเขาทั้งหมดเป็นเด็กกำพร้าและเด็กเร่ร่อน เขาอ้างว่าที่เขาสารภาพผิดผ่านจดหมายนั้น เพราะต้องการส่งจดหมายถึงพ่อแม่ที่ละเลยลูกหลาน จนสุดท้ายต้องมาเป็นเหยื่อของเขา 30 ธันวาคม ปี 1999 เขาเข้ามอบตัวกับตำรวจ เมื่อตำรวจได้ค้นบ้านเขาเจอวัยรุ่น 4 คน ซึ่งทั้งหมดคือผู้สมรู้ร่วมคิดในการก่อคดีกับอิกบัน และหนึ่งในนั้นพยายามจะหลบหนี โดยการกระโดดออกจากหน้าต่างทำให้บาดเจ็บจนเสียชีวิต ศาลพิจารณาให้ประหารชีวิตอิกบัน โดยการแขวนคอและหั่นศพเป็นชิ้นเล็กๆ คืนวันที่ 8 ตุลาคม ปี 2001 อิกบันและวัยรุ่นผู้ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งราย ได้แขวนคอตายในคุกขณะอิกบันอายุได้ 45 ปี จบชีวิตฆาตกรต่อเนื่องแห่งปากีสถาน หยางหลิว ฆาตกรปีศาจ หยางหลิว หรือชื่ออื่นเรียก หยางจือหยา หยางฉินไห่ เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อเหตุฆาตกรรมมากที่สุดในประเทศจีน ผู้ได้รับฉายาจากสื่อจีนว่าฆาตกรปีศาจ เขาก่อเหตุระหว่างปี 1988 ถึง 2003 เขาก่อเหตุฆาตกรรม 67 คดี ข่มขืน 23 คดี และทำร้ายร่างกาย 10 คดี โดยลักษณะการก่อเหตุของเขาคือ จะบุกเข้าไปในบ้านของเหยื่อในเวลากลางคืน และฆ่าคนที่อยู่ในบ้านโดยใช้อาวุธขวาน ค้อน ทุบและฟันไปบนร่างของเหยื่อ โดยเหยื่อส่วนใหญ่ของเขาเป็นชาวนา และถูกฆาตกรรมยกครัว จำนวนเหยื่อมากที่สุดในหนึ่งครั้งคือ 5 ราย และเหยื่อที่เป็นผู้หญิงมักจะถูกข่มขืน เหตุจูงใจในการก่อเหตุของหยางคือ ความเกลียดชังที่มีต่อเพศหญิง รวมถึงความโกรธแค้นและความต้องการที่จะแก้แค้นสังคม เพราะเขาโกรธแค้นแฟนสาวที่ทิ้งเขาไป เมื่อทราบว่าเขาเคยต้องโทษคดีขโมยและพยายามข่มขืน หยางกล่าวว่า เมื่อผมฆ่าคน มันทำให้ผมเกิดความปรารถนาที่จะฆ่าอีก มันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมฆ่าต่อไป ผมไม่สนหรอกว่าพวกเขาควรจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ มันไม่เกี่ยวอะไรกับผม ผมไม่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ผมไม่มีความเกี่ยวข้องกับสังคม 3 พฤศจิกายน ปี 2003 หยางถูกจับกุมตัว หยางถูกตัดสินให้รับโทษประหารชีวิต เขาถูกประหารด้วยการยิงเป้าเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2004 หากชอบคลิปเราอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ